สวัสดีค่ะ นี่ก็มาพบกับเจนากกตูมอีกแล้วนะคะ เย็บผ้าสบงจีวรของพระนะคะ เย็บเสร็จแล้วก็ย้อมค่ะ คอยดูนะคะ มีผู้ใจบุญก็มาย้อมด้วยกันค่ะ ไปดูกันค่ะเดี๋ยวว่าเพิ่นเสียนย้อมเพิ่นก็ไม่ได้เสียนเนาะ
มีได
จ้างสะเดือมติ
ย้อมกระทั่งด่างมันทั้ง ผลืนนะกะ
อย่าแบบว่าคันคันคัน
แต่มีกล้าบ่เอายายแหววก็โทรไปจ้างยายดื่มได้ซะ ไปจ้างเพิ่นคบเอ็มมีเป็ดนั่นแล้ว
ก็คือมันโฟดล่ะ โฟดหึงล่ะ
พริก เอาลงในพริกได้เนาะเพิ่นว่าเนาะ
ผ้าแต่ละไส้มันย้อมมีคู่เดียวโอ้ยพอดีหยักไปได้
มีคู่ แม่คือเดียว คือเดียวย้อมสีธรรมชาติแหละ เพื่ออันเดียวก็มีคือเดียวนั่นแล้ว
นั่นล่ะ
ใช่เป็นลูกเพิ่นนะเฮ้ย แล้วเจ้าจะนุ่งยังเราส่งเฮ้อ เอาไว้ส่งให้ลูกนี่
อันนี้เป็น
นี่เอาโทรศัพท์คอยไหมป้า
ย้อมเสร็จแล้วสีกันตกนะคะ พระอยากได้สีดำดำสีเม็ดมะขามนะคะ
ไปเบาย้อมผ้าแห้งคั้นเอา ต้มน้ำลวกเอาซื้อ
เพราะน่ะต้มน้ำโละซื้อๆได้ออย่าขู่เอ็ด
ต้มน้ำลวกซื้อๆละนั่นน่ะเด็กคนละ
เหินไปบ้านนี้ยังละบ่ล่ะอยู่ย้อมหมดโลดต้มหมดโลดเขาต้มแหละ ไม่เห็นเป็นผือเลย ค่ะ ย้อมที่หน้าบ้านของเจนานะคะ ใช้สายมานะคะ ทั้งวันเลยค่ะวันนี้ ค่ะ คลิปนี้สั้นๆนะคะ คลิปหน้าเจอกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ